ครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการฮิโนต้าพาไปชมนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ การทำแปลงนะครับการทำแปลงของดาวเรืองนะครับครับ
ครับ ดาวเรืองครับ
ก็เราก็จะใช้ตัวเจ้าช้างน้อยนะครับ เป็นตัวสาดดินยกล่องนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับพี่บุญนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คือขั้นตอนการทำแปลงดาวเรืองในพี่เบื้องต้นนี่คือเราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างครับ
ครับ เริ่มเลยก็จากการตีพรวนนะครับปรับหน้าดินตีพรวนให้ลึกตามที่เราต้องการประมาณ30เซนเสร็จก็มาสาดยกล่องครับการสาดยกล่องก็ ล่องทางเดินเนาะก็อยู่ประมาณ1.20 เมตร ครับตัวของสันแปลงก็อยู่ประมาณ60เซนคือเราจะปลูกต้นคู่นะครับใช้เทปน้ำหยดเส้นเดียวเดินกลางครับผม
ครับผมและอันนี้คือตอนนี้เราก็จะทำการสาดยกล่องก่อนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผมสาดยกล่อง
โอเคงั้นเดี๋ยวไงผมขอชมการสาดยกล่องหน่อยนะครับอันนี้ใช้เป็นตัว
ครับ ช้างน้อย 5G ครับตัวเครื่องยนต์9แรงม้า
ใช่
ครับผม
ก็คือใช้ดีตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นงานศาสตร์ ใช่ครับผม
อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มชมกันเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นการ สาดดินนะครับ นะครับสาดดินนะครับแล้วก็ดูครับฝุ่นจะเยอะมากนะครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วเราก็มาดูกันนะครับ หลังจากที่เราสาดดินไปแล้วนะครับ มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผม นี่ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่พี่บุญได้ทำการสาดดินยกล่องไปนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะฮะแต่ว่าเรายังเพิ่งทำได้หนึ่งรอบนะครับ แต่ว่าส่วนที่เสร็จแล้วก็จะอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันนะครับ อันนี้ก็
ครับ
เป็นการสาดเบื้องต้นใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผมคือยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับส่วนตัวนี้พื้นที่อยู่ที่2ไร่เนาะ
ครับ
เราก็ทำไปประมาณส่วนหนึ่งละได้เกือบประมาณ1ไร่ละ
ครับผม
ส่วนที่เสร็จเลยก็คือจะเป็นโซนทางนู้นนะครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูได้ไหมครับตรงนั้น
ได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้พี่มุมนำไปนะครับ
ครับผม เนาะขออนุญาตเดินข้ามเลย
ตรงนี้ดูสวย
นี่ครับก็จะประมาณนี้นะเนาะ ตัวแปลงก็จะเป็น แปลงสำหรับปลูกต้นคู่เทปน้ำหยดเดินกลาง
อืม
นะครับ ช่องทางเดินก็อยู่ประมาณ1.20 เมตร
อืม
ครับ
อันนี้ก็คือ
นะครับแปลงก็อยู่ประมาณนี้
เราก็สามารถแนะนำคนที่เข้ามาชมได้ใช่ไหมครับว่า
ครับผม
เทคนิคการตัดสวนแปลงดาวเรืองเนี่ยก็คือเบื้องต้น
การเตรียมแปลงเนาะ
ครับการเตรียมแปลงเบื้องต้นก็จะประมาณนี้
ใช่ครับผม สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับทางเพจของฮิโนต้า
อืม อ๋อโอเคครับโอเคยังไงก็ฝากทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะครับกับรายการฮิโนต้าพาไปชมเนาะเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรผมกับพี่บุญก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันอีกทีนะครับ
ครับ ครับผมได้ครับ
ครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับพี่บุญสวัสดีครับ
ครับ